สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะมาสรุป สี่ลาวกันต่อนะคะเพื่อนจ๋าสี่ลาว ลาวสตาร์ลาว VIP นะคะสามัคคีเนาะ ก่อนจะไปฟังสรุปก็มาฟังคำเตือนนะคะเพื่อนจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเหมือนเดิมนะคะเพื่อนจ๋าเราก็จะไปสรุปกันของ สี่ลาวกันนะคะของวันที่2กันเนาะ ของวันที่2พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่1 2 5วิ่งรูดไปกลับนะคะเพื่อนจ๋า เด่นเฉพาะ รอบแล้วก็เด่นคงอันนี้เลขคงที่นะคะเพื่อนพี่ใจพูดประจำว่าสามารถจะเอาไปจับคู่ได้นะคะ ผลที่ออกของลาวสตาร์นะคะเพื่อน2 5 3 4 1นะคะ ส่วนสำหรับ53นะคะเพื่อนก็มานะ53 53มาในตัวนี้นะที่พี่ใจบอกว่าถ้าใคร หยิบ58ก็ต้อง53ไปด้วยนะคะส่วน41นะคะ4114พี่ใจเจาะไม่มีนะมันก็เข้าในเด่น1นะคะเพื่อนถ้าใครวิ่งรูดเนาะถ้าใครวิ่งก็ได้นะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ41เนาะ แล้วก็ไปลาว VIP กันเลยลาว VIP ผลที่ออก6 5 4 9 6นะคะเพื่อน4มานะคะเพื่อนวิ่งรูดรอบนี้4มานะแล้วก็96พี่ใจไม่มีอันนี้หลุดไปนะคะ ส่วนสามัคคี VIP นะคะ1 2 4 9 1นะ ก็ มาในตัว2ค่ะเพื่อนจ๋า2 4ก็ เข้านะคะเพื่อนจ๋า2 4เข้าตรงๆแล้วก็1มาในวิ่งเด็กหลักร้อยเนาะ แล้วก็มาที่9119นะคะอันนี้พี่ใจก็เจาะไม่ถึงเหมือนกันแต่ว่าในล็อกมีแต่พี่ใจไม่ได้เอามาหมดนะคะก็เท่ากับ อันนี้ก็เข้าที่1นะคะเด่น1วิ่งรูดเนาะ ส่วนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ก็ออก20375นะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆพี่ใจพูดประจำว่าถ้าใครจะวิ่งรูดนะในเลข คงที่1 2 3ไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยถ้าไม่อยากเอาตัวอื่นเอาอันนี้นะคะมาวิ่งมารูดได้เลยนะคะเพื่อนเห็นไหม รอบนี้ก็2มา1มานะคะเพื่อนๆรอบสามัคคีวีเนาะ ส่วนลาวสตาร์ก็03นะคะเพื่อน สำหรับ03พี่ใจก็ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปเนาะ แล้วก็75นะคะเข้าที่5นะคะเพื่อนเข้าที่วิ่ง5เนาะ ถ้าใครเอาจับ5มาวิ่งรูดเนาะ ใจบอกวิ่งรูดอยู่นะคะ สำหรับเลขวิ่งเด่นรวมก็เข้าทุกอันนะคะเพื่อน เนาะเข้าหมดทุกตัวนะคะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็เข้าแต่รีบวิ่ง5เนาะ โอเคแล้วก็ไปต่อของวันที่3กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า มีเข้ามีหลุดนะคะตัวเลขเพื่อนๆจ๋า ตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณเนาะ มีเข้ามีหลุดค่ะเพื่อนๆจ๋า ปะปนกันไปเนาะไม่มีใครที่จะเก่งตลอดไปนะคะเพื่อนจ๋า โอเคนะคะเพื่อน เราก็ไปของวันที่3นะคะสำหรับ4ลาวนะคะลาวสตาร์ลาว VIP สามัคคี VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ พี่ใจให้เด่นวันนี้อยู่ที่2 3 4นะคะ3กับ8ตัวเดียวกันนะคะเพื่อน วันนี้พี่ใจก็หยิบมานะคะหยิบในล็อกมาในล็อกเฉพาะหวยลาวมาเนาะ ก็ ตัวเลขเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปได้นะคะเพื่อนจ๋าไม่ชอบก็ผ่านหรือไม่ชอบที่พี่ใจจับให้จะสลับ กันก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ มาเปรียบเทียบกับเด่นคงที่นะคะในเด่นแต่ละรอบนะคะเพื่อนในเด่นของแต่ละรอบเนาะ อันนี้คือหมายถึงว่าพี่ใจให้เด่นรวมตัวเลขเด่นรวมแล้วก็ให้มาเปรียบเทียบกับ เด่นแต่ละรอบนะคะแล้วก็ เลขคงที่นะคะเพื่อนๆจะสามารถจะเอามาจับได้เลยนะเลขคงที่เนาะ บางทีพี่ใจก็ไม่ได้มาจับให้หมดก็เพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูนะคะลองพิจารณาดูเอามา จับคู่ลองดูนะคะวันนี้พี่ใจก็ไม่ได้ลงตารางให้ด้วยเนาะ รีบร้อนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ลงตารางให้ด้วยเนาะนะคะเพื่อนๆ ก็ โอเคเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ กับตัวเลขสวยๆแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนออกไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกิ้ง ที่สำคัญรักษาสุขภาพด้วยนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำกิจการงานใดก็ขอให้มีกำไรนะคะ มีโชคมีลาภตลอดไปกับพี่ใจนะคะสวัสดีค่ะ